เอาละครับทุกคนวันนี้นะผมจะมาสอนหาไอเทมใหม่ๆเลยนะครับดูนะโอเคครับอย่างแรกทุกคนก็ต้องเวลหนึ่งแสนก่อนนะครับมาดูนะและไปโลกสองนะครับดูไปเดี๋ยวไปเจอกันที่โลกสอง แล้วก็ให้ทุกคนบินตามผมมาเลยนะครับดูนะนี่ครับ บินไปครับตอนนี้กำลังหาเกาะอยู่ไงเกาะมันหายไปไหนวะหาก่อนลืม โอเคครับเราก็หาไปครับมาดูนะ อยู่ไหนครับหาก่อน โอเคครับเราก็มาเจอเกาะเลยนะครับมาดูนะให้เราบินลงไปเลยครับมาดู แล้วก็ให้เรามาตรงนี้นะคุณดูนะตรงนี้ครับตามผมมาเลยนี่ครับไปครับ นี่ครับนี่ครับมุมนี้เลยครับคุณดูนะมุมนี้เลย และก็ให้เรากดไปเลยครับเดี๋ยวมันก็จะมีกระทานะครับมาดูนะมาให้เรา คอยดูนี่ครับนี่นี่ กดไปดิ ครับเดี๋ยวรอก่อนสักครู่หนึ่งครับมาดูนะเดี๋ยว อาจจะได้นะครับดูนะว่าเน็ตช้าหรือเปล่า ปึ๊บไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนโอเคมาแล้วครับกระทา นี่ครับมาดูนะมันก็อย่างเงี้ยครับเป็นไงดูดูดูนี่ โคตรเท่ เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว